สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้จะเป็นการอธิบายคำว่าสติกับสัมปชัญญะให้เข้าใจด้วยโมเดลในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ปกติแล้วคำว่าสติถ้าเราลอง search ดูจากพจนานุกรมก็ดี หรือว่าจากแหล่งข้อมูลในเชิงธรรมะต่างๆก็ดีเนี่ยจะให้ความหมายไว้ว่าสติก็คือการระลึกได้ การระลึกได้ว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับ ก่อนที่จะทำคือต้องระลึกได้ว่าขณะเนี้ยหลังจากนี้ต่อไปเราจะทำอะไร เรากำลังจะเดินจะพูด จะคิด จะกระทำนะครับ พวกนี้เราเรียกว่าสติคือการระลึกได้ก่อนที่เราจะทำ ส่วนสัมปชัญญะนั้นนะครับ ก็หมายถึงว่าการที่เรารู้ตัวในขณะที่เรากำลังทำสิ่งนั้นๆอยู่ แยกเป็นสองประเด็นนะครับ สติคือก่อนทำระลึกได้ก่อนว่าเรากำลังจะทำอะไรรู้ตัวนะครับ ว่าเรากำลังจะทำอะไร ส่วนสัมปชัญญะเมื่อเราทำไปแล้วนะครับ เรารู้ความรู้สึก ในตัวว่าเราทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นสองคำนี้มันจึงแยกกันไม่ออกนะครับ สติกำลังจะทำ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยสัมปชัญญะคือดำรงตนรู้ตัวว่าทำอะไร แต่ถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจนะ แต่สำหรับคนที่อยู่ในยุคใหม่เนี่ยถามว่าเข้าใจไหมภาษาไทยอ่ะเราอ่านแล้วเราเข้าใจ แต่ว่ามันยังไม่เข้าใจซึมลึกถึงถึง ดี เอ็น เอ ว่าเป็นอย่างไร วันนี้มีคำอธิบายด้วยโมเดลในเชิงวิทยาศาสตร์มาฝากกัน พร้อมแล้วไปรับชมด้วยกันเลยครับ สติกับสัมปชัญญะนั้นเนี่ยสามารถที่จะอธิบายด้วยโมเดลสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับในโลกของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับหรือโลกของคอมพิวเตอร์นะครับอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่พูดชื่อปุ๊บเรารู้จักกันดีก็คือฮาร์ดดิสก์นั่นเองฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้จัดเก็บข้อมูลนะครับเมื่อเราเปิดฮาร์ดดิสก์ขึ้นมาหลักการสำคัญของมันเนี่ยก็คือว่ามันจะมีก้าน สำหรับอ่านข้อมูลซึ่งก้านนี้นะครับก็จะมีการโยกไปมานะครับเพื่อไปหาแผ่นดิสก์ที่บันทึกข้อมูลต่างๆไว้แล้วก็ไปยัง track ที่ถูกต้องหลังจากนั้นก็จะเริ่มอ่านตรงนี้แหละครับก้านดิสก์ตรงนี้แหละครับที่มันจะมันจะวิ่งเข้าไปยังจานนะครับยังจานไหนแล้วก็ไปยัง track ไหนเนี่ยเปรียบเสมือนสตินั่นก็คือการระลึกได้นะครับนั่นคือการระลึกได้เปรียบเสมือนแกนของหัวอ่านนะครับของฮาร์ดดิสก์ที่ระลึกได้ว่า เซตขององค์ความรู้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนวิ่งไปถูกจานวิ่งไปถูก track นะครับส่วน อุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูลก็คือจานดิสก์ถูกไหมครับไฟล์ต่างๆเนี่ยเปรียบเสมือนเซตข้อมูลเซตองค์ความรู้ที่ถูกบันทึกเอาไว้ในในแผ่นดิสก์นะครับซึ่งตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นสัมปชัญญะนะครับเป็นแหล่งเก็บข้อมูลนะครับเป็นแหล่งที่เราจะรู้ว่า ในไฟล์ต่างๆนั้นเนี่ยมันคือไฟล์อะไรนะครับทีนี้ ส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ สติหมายความว่าแกนของ หัวอ่านดิสเนี่ยจะต้องรู้ครับว่ามันจะวิ่งไปอ่านไฟล์อะไรนะครับอยู่ที่ดิสไหนแล้วก็อยู่ที่ track อะไร หลังจากนั้นมันจะเริ่มอ่านไฟล์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุด ซึ่งตรงนี้ครับสติก็คือการระลึกได้นะครับรู้ตัวก่อนก้านดิสเนี่ยมันไปถูก track นะครับว่าอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นนะครับสัมปชัญญะก็คือจะเริ่มอ่านเซตของความรู้ต่างๆที่อยู่ในคนคนนั้นเปรียบเสมือนอ่านไฟล์ต่างๆที่ถูกบันทึกเอาไว้ ตรงนี้สำคัญนะครับ ซึ่งเวลาที่เราพูดกันเสมอว่าเมื่อใดก็ตามที่เราขาดสตินะครับหายนะต่างๆก็จะเกิดมา ปกติเนี่ยเราเป็นคนที่ มีเซตขององค์ความรู้ เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้อยู่แล้วการทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่ดี การพูดส่อเสียด การพูดนินทา การโมโหร้าย การลักขโมยต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่ดี ต่างๆ เหล่านี้เปรียบเสมือนเซตความรู้ หรือไฟล์ที่เป็นเซตความรู้ที่เราผ่านชีวิตมาที่ถูกบันทึกไว้ในฮาร์ดดิสก์ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราขาดสติ เช่นเราโมโหนะครับ หรือว่าเราเห็นก้อนเงินวางอยู่ต่างๆ เหล่านี้มันทำให้ก้านของหัวอ่านเนี่ยมันไปหาไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันอยู่ในดิสแผ่นไหน ไม่รู้ว่ามันอยู่ใน track ไหนนะครับ จึงกล่าวกันว่าเมื่อใดก็ตามที่คนเราขาดสตินะครับ เราจะทำในสิ่งที่ปกติแล้วคนทั่วไปไม่ทำ หรือเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่ดี แต่เราก็ทำไปเพราะเราขาดสติ นั่นหมายความว่าเวลาที่ที่เรา ร่างกายของเราสมองของเราต้องการที่จะวิ่งไปยังเซตความรู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ การลักขโมยของเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะนะครับ การการโมโห การโกรธ การทำร้ายคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่สติที่มันขาดไปก้านหัวอ่านของแผ่นของของตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันวิ่งไปแล้วมันมันไปไม่ถูกมันหาไม่เจอ เช่น เราอาจจะเมาสุราอยู่เป็นต้น นั่นคือทำให้เราขาดสติ จริงๆแล้วเรามีเซตองค์ความรู้ที่เปรียบเสมือนสัมปชัญญะต่างๆรออยู่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อไรก็ตาม เช่น เวลาเราเมาสุราเราขาดสติ ไอหัวอ่านเนี่ยมันวิ่งไปหาแล้วมันไม่เจอนะครับ เหมือนมัน error นะครับ ทั้งๆที่ปกติช่วงเวลาที่เรามีสติเนี่ยมันรู้อยู่แล้วนะครับว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะครับ แต่เมื่อเราขาดสติหัวอ่านมันไปหาไม่เจอนะครับ แล้วเวลาที่เรา อยู่ในสภาวะปกติ เช่นเราหายเมาต่างๆแล้วเป็นต้น หัวอ่านเนี่ยมันสามารถวิ่งไปยังแผ่นดิสก์แล้วก็ไปยัง track ที่ถูกต้องได้ แล้วก็รู้ผิดชอบชั่วดีว่าการที่เราขโมยของคนอื่นไม่ดีนะ การที่เราทำร้ายคนอื่นไม่ดี นี่เป็นโมเดลเชิงวิทยาศาสตร์ที่จะสามารถอธิบายให้คนในยุคใหม่นะครับได้เข้าใจซึมลึกไปเลยว่าจริงๆแล้วสติกับสัมปชัญญะเนี่ยนะครับมันสามารถอธิบายอย่างไรนะครับสัมปชัญญะในการที่เราจะรู้ตัวว่าเราทำอะไรนั้นเนี่ยคนจะต้องผ่านวันคืน จะต้องมีเซตองค์ความรู้ต่างๆนั้นมาก่อนนะครับเมื่อสติมาปัญญาเกิดนะครับเราไปทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเหมือน ตัวที่เป็นหัวอ่านเนี่ยไปอ่านไฟล์ต่างๆนะครับแล้วก็ไปตามครรลองของมันจนกระทั่งจบไฟล์เราก็สามารถดำรงตนได้ในสิ่งที่ดีนะครับตามที่ เราเราได้เรียนรู้มันอยู่ในเซตองค์ความรู้ต่างๆของเรามานะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่คนเราขาดสติเราเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าก้านที่มันจะอ่านของแผ่นแผ่นตัวที่เป็นดิสนั้นเนี่ยนะครับมันจะมันจะเบลอแล้วครับนะครับมันจะเบลอมันจะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันก็ทำให้ไม่ไปถึงเซตองค์ความรู้นะครับที่มันอยู่ในตัวเราที่เรามีความสำนึกรับผิดชอบชั่วดีมันก็เลยทำให้เราทำอะไรไปโดยที่เราขาดสตินั่นคือเราชั่วครู่เราเราเรารู้จริงๆเรารู้ลึกๆอยู่แล้วว่ามันมีไฟล์บันทึกอยู่แล้วมันสิ่งที่ไม่ดีแต่เราขาดสติมันเลยเข้าไปอ่านในเซตขององค์ความรู้ที่ควรนะครับที่ถูกต้องนั้นไม่ได้นะครับและอันนี้ก็เป็นเกร็ดนะครับแนวคิดในการที่เราจะอธิบายคำว่าสติและสัมปชัญญะให้เข้าใจด้วยโมเดลในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับเอาละครับก็หวังว่าคงจะทำให้เราได้มองเห็นภาพความสำคัญนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์กันของสติ กับสัมปชัญญะ ที่ว่าด้วยการระลึกได้นะครับเมื่อระลึกได้เสร็จแล้วเราทำสิ่งนั้นปุ๊บเนี่ยก็คือการที่เรารู้ตัวว่ามันทำอะไรอยู่นะครับโมเดลนี้เป็นโมเดลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อธิบายให้เราเข้าใจได้นะครับว่าสตินั้นสำคัญขนาดไหนเราจะมีเซตองค์ความรู้มากมายที่ที่สำคัญที่รออยู่แต่เมื่อใดที่เราขาดสตินะครับมันจะไม่สามารถวิ่งเข้าไปสู่เซตความรู้นั้นเพื่ออ่านแล้วก็เพื่อทำให้เรารู้ตัวว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ดีได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ